บทเพลงธรรมะแห่งปัญญา นี่คือรายการเที่ยวธรรม ถิ่นศาสนสถาน
ก้าวเดินตามรอย ด้วยใจ ที่ศรัทธา แสงแห่งปัญญา นำพา เราก้าวไป สู่ถิ่นศาสนาสถานที่ซ่อนความหมายไว้ให้ ให้ใจ ได้พบ ความสงบภายใน ตามรอยศรัทธาหาใจสู่ความดีณศาสนสถานแห่งนี้ที่แสงธรรมส่องใจเดินไปพบธรรมะสะท้อนความหมาย สัมผัสความงามแห่งศรัทธา ในใจ ก้าวเดินตามรอย ด้วยใจ ที่ศรัทธา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวธรรมถิ่นศาสนสถาน รายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสเสน่ห์ของวัดวาราม และวันนี้เราอยู่กันที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับ หรือที่คุ้นเคยกันในชื่อวัดโพธิ์นั่นเอง วัดโพเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมีความสำคัญกับประเทศไทยมาก สิ่งหนึ่ง ที่นึกถึงก็คือเกี่ยวกับการนวดใช่ไหมฮะ ใช่ครับ วัดโพเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการแพทย์แผนไทย ซึ่งมีมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัส วัดโพธิ์ซึ่งเป็นมากกว่าวัดครับ เชิญเลยครับ รู้หรือไม่ครับว่าวัดโพเนี่ยเปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย เพราะเป็นที่ที่แหล่งรวบรวมความรู้ทางด้านแพทย์แผนไทย ได้พบจารึกเกี่ยวกับตำรายา และการแพทย์แผนไทย ที่ยังได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยนะครับ อีกทั้งเราจะได้มาเดินชมฤาษีดัดตนรูปปั้นที่มีอยู่ รอบๆวัดโพเนี่ยฮะ สะท้อนถึงภูมิปัญญาของแพทย์แผนไทย ที่มีมายาวนานนะครับ
ภายในวัดโพแบ่งเป็นเขตต่างๆโดยเฉพาะเขตพุทธาวาสที่เต็มไปด้วยปูชนียวัตถุและปูชนียสถานที่สวยงามได้แก่พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่ แต่ละองค์มีสีสันและลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ สื่อถึงพระราชกรณียกิจของแต่ละพระองค์ นอกจากนี้ยังมีพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานของวัดที่มีพุทธลักษณะที่งดงามและเปลี่ยนไปด้วยความศรัทธา
วัดโพเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะหรือใกล้ๆพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วนั่นเอง วัดโพเนี่ยเป็นวัดที่ประจำรัชกาลที่หนึ่ง เป็นแหล่งที่รวบรวมความรู้ต่างๆด้านศิลปะวัฒนธรรมและการแพทย์แผนไทย อีกทั้งยังมี พระปางสายญาติองค์ใหญ่ที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ไฮไลท์สำคัญของวัดโพที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดคือ พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพ ที่มีความยาวถึง สี่สิบหก เมตร และสูง สิบห้า เมตร พระบาทประดับมุกลวดลายมงคล หนึ่งร้อยแปด ประการ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพระคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า รอบวิหารพระพุทธไสยาสน์ยังมีกระถางธูปและระฆังโบสถ์โบราณที่ให้ผู้มาเยือนได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทุกข์คือความเจ็บปวดใจ ชีวิตผ่านไปด้วยความทุกข์ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ตัณหาคือต้นตอใจ นิโรธคือความดับทุกข์ ถึงนิพพานคือสุดทาง มรรคคือทางเดินแปดประการสู่ความสงบในใจ เห็นชอบคิดชอบและพูดชอบกระทำชอบเลี้ยงชีพชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจชอบ มรรคแปด ทางสู่ความสงบ อริยสัจสี่ ทางสว่างแห่งชีวิต นิโรธดับทุกข์ที่มีมรรคมีองค์แปดคือหนทาง ทุกข์นั้นมีอยู่ทั่วไป แต่นิโรธนั้นคือการปล่อยวาง สมุทัยที่ควรดับลงมรรคแปดคือการตื่นรู้ ปฏิบัติธรรมในทุกวัน เดินตามทางที่พระองค์สอน อริยสัจสี่คือแนวทางสู่ความสงบในใจ อริยสัจสี่ ทางสว่างแห่งชีวิต นิโรธดับทุกข์ที่มีมรรคมีองค์แปดคือหนทาง ทุกข์เกิดจากตัณหาในใจ นิโรธดับทุกข์ด้วยการรู้ มรรคแปดคือทางสว่างในตนอริยสัจสี่คือทางพ้นทุกข์ อริยสัจสี่ ทางสว่างในชีวิตนิโรธดับทุกข์ที่มีมรรคมีองค์แปดคือหนทางอริยสัจสี่คือทางพ้นทุกข์ อริยสัจสี่แสงสว่างในใจสู่ชีวิตที่มีความสุขดับทุกข์ด้วยความเข้าใจมรรคมีองค์แปดคือทาง สู่ความสงบ
ปัจจุบันวัดโพธิ์เนี่ยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วโลกที่มีความสนใจการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะฮะ อีกทั้งยังมีคนไทยที่เข้ามากราบสักการะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ เพราะว่าเชื่อว่าวัดโพธิ์เนี่ยเป็นวัดที่สื่อถึงความหมายของความสงบร่มเย็นนั่นเองนะครับ
ความหมายไว้ให้ ให้ใจ ได้พบ ความสงบภายใน ตามรอยศรัทธาหาใจสู่ความดีณศาสนสถานแห่งนี้ที่แสงธรรมส่องใจเดินไปพบธรรมะสะท้อนความหมาย สัมผัสความงามแห่งศรัทธา
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการมาเที่ยววัดโพธิ์ถ้าท่านมีความสนใจ
ในใจ
และอยากจะสนับสนุนเราเมตตากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
ใจ ที่ศรัทธา แสงแห่งปัญญา นำพาเราก้าวไป สู่ถิ่นศาสนาสถานที่ซ่อนความหมายไว้ให้ ให้ใจได้พบความสงบ ภายในตามรอยศรัทธาหาใจสู่ความดีณศาสนสถานแห่งนี้ที่แสงธรรมส่องใจเดินไปพบธรรมะสะท้อนความหมาย สัมผัสความงามแห่งศรัทธา ในใจ ตามรอยศรัทธาพาใจสู่ความดีณศาสนสถานแห่งนี้ที่แสงธรรมส่องใจเดินไปพบธรรมะ